สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ มีคำถามถามมาน่าสนใจครับว่า ออกกำลังกายวันไหนดีที่สุด คำตอบก็คือ ต้องออกกำลังกายทุกวันดีที่สุดครับ หลักการของการออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้สุขภาพกายและใจดี ก็คือควรจะออกกำลังกายน้อยๆ ออกทุกวันออกสม่ำเสมอ ถ้าเป็นไปได้ควรจะออกกำลังกายในช่วงเวลาเดียวกันทุกวันจะดีที่สุดครับ สถานที่ออกกำลังกายควรจะเป็นสถานที่ที่มีอากาศระบายถ่ายเทได้ดี เป็นสถานที่ที่ไม่อับชื้น เป็นสถานที่ที่ไม่ปิด ควรจะเป็นสถานที่ที่โล่งโปร่งสบาย ถ้าได้รับแสงแดดอ่อนๆด้วยก็จะยิ่งช่วยเพิ่มวิตามินดีให้กับร่างกายเราด้วยนะครับ อีกอย่างก็คือการออกกำลังกายควรจะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่มีผล